ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียกำลังถูกใช้เพื่อหาเรื่องครับ ซึ่งแน่นอนครับเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เรามาดูกันครับว่าโซเชียลมีเดียกับการหาเงินนั้น มันมีช่องทางและวิธีการที่หลากหลายมากน้อยแค่ไหนกับคลิปในวันนี้กันครับ อย่างที่เรารู้กันตอนนี้คือมันมีช่องทางในการเข้าสื่อสารถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ชัดเจนและเจาะกลุ่มมากขึ้น
ครับ
เราเคยคุยกันเรื่องของการที่เราจะยิงให้มันตรงเป้าเนี่ย
ครับ
Facebook นี่จะเป็นโจทย์ที่ทุกคนกำลังเข้าไปสู่แพลตฟอร์มนี้กันเต็มไปหมดเลย
อืม ครับผม
มันเลือกกลุ่มคนได้มันเลือกเพศเลือกวัยเลือกความสนใจเลือกอะไรได้ ทีนี้กลายเป็นว่าที่ง่ายที่สุดเลยคือเอาของไปขายใน Facebook
ครับ
แต่ผมเข้าใจว่ามันมีวิธีการหารายได้
อืม
จากการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายที่เราควรจะต้องเรียนรู้จากมันยกตัวอย่างเช่นใน
ครับ ครับ
YouTube ที่เขาบอกยอด100 ล้านวิวแสนวิวพันล้านวิวเงินจะจ่ายเท่าไหร่ยังไงที่เขาถกเถียงกันจนเป็นคดีความตอนนี้นักร้องมี
ครับ อืม
featuring กับนักร้องผู้ชายแล้วทำไมไม่จ่ายเงินกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
คือท้ายที่สุดเราจะเริ่มต้นบอกว่าเอ๊ะมันหาเงินยังไง
อ่ะโอเค
ผมถามง่ายๆแบบเนี้ย
มันหาเงินยังไง
มันหาเงินยังไง
จริงๆโซเชียลมีเดียก็เอาเป็นว่าวิธีหาเงินที่ง่ายที่สุดก็คือแบบที่พี่เอบอกตอนแรกคือหาของมาขาย
อันนั้นเข้าใจได้ว่าทุกคนทำกันหมด
ง่ายๆเลย การเอาของไปขายในบนโลกออนไลน์ก็มีทั้งแบบขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆหรือว่าเปิดเว็บไซต์ขายของเอง
เออ
หรือว่าไอ้พวกนี้ก็คือไปขายบนโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเบื้องต้นเลยว่าจริงๆแล้วโซเชียลมีเดียมันจะช่วยเราหาเงินได้ยังไงใช่ไหมครับ
อ่า อืมอืม
ก็บอกก่อนเลยว่ามี2วิธีถ้าในมุมมองของผมผมสรุปให้สั้นๆทั้ง2วิธีก็คือวิธีแรกก็คือสร้างผู้ติดตามขึ้นมาก่อน
ครับ
นะครับเราค่อยหาสินค้ามาตอบโจทย์พวกเขา
อืม
สินค้านี้อาจจะเป็นสินค้าที่เป็น digital product ก็ได้หรือเป็นบริการเป็น ของจับต้องได้อะไรก็ได้กับอีกวิธีหนึ่งคือหากลุ่มเป้าหมายให้เจอแล้วก็เอาของไปขายเขาโดยตรงเลย
คำว่าหาให้เจอมันเข้าไปอยู่ในสังคมเขา
ใช่ครับ
อ๋อ
เหมือนเราต้องถ้าวิธีแรกคือต้องสร้างผู้ติดตามสร้าง follower ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยๆว่ากันว่าจะเอาอะไรไปขายเขาเอาอะไรไปสร้างรายได้ยังไงแบบนัด
อืม
meet and greet ก็สร้างเงินได้
อืมอืม
อะไรแบบหลายวิธีก็ไอ้แบบนี้คือเป็นเหมือนพ่อค้าตรงๆเลยครับหาของมาเพื่อจะไปขายคนเหล่านั้น
อืม เหมือนที่เขาตั้งกัน marketplace ตามมหาวิทยาลัยต่าง
ก็ส่วนหนึ่งครับจริงๆแล้วก็คือปัจจุบันเนี้ยการขายของบนโซเชียลมีเดียการหาเงินเนี่ยสิ่งที่ ต้องแข่งมากที่สุดคือแข่งกับพวกคนแจกของฟรี
ๆอ๋อ
คือทุกอย่างมันเป็นฟรีปุ๊บเนี่ยมันจะมีหลักการเรื่อง free marketing
เขาแจกฟรีเพื่ออะไรอ่ะ
ก็นั่นนะสิครับ มันมีหลายเหตุผล
อ๋อ
คือถ้าเราเรียนรู้เรื่องการทำ free marketing อะครับ free marketing เนี่ยมันมี50กลวิธีนะเป็นกลยุทธ์ที่แบบเป็นตำราเขียนเลยว่า
อืม อืม
แจกฟรีแล้วรวยได้อะครับพี่เอมันมีเขียนหนังสือเลยนะครับเรื่อง
อืม
free marketing คือมันสอนเราเลยครับว่า
อืม
บางธุรกิจเนี่ยต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าธุรกิจของเราได้รายได้จากอะไร
อืม
ที่เหลือแจกฟรีหมดเลย
อืม
เช่นธุรกิจของผมได้รายได้จากการรับจ้างทำ marketing ให้ลูกค้า
อืม
ผมเลยสอน marketing ฟรีเลย
เพื่อ
เพื่อให้คนเชื่อแล้วมาใช้บริการเรา
ให้คนเชื่อว่าเรา อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่บางธุรกิจเขาสอนเป็นอาชีพอะ เขาให้ฟรีไม่ได้
สอนแล้วต้องจ่ายเงินถึงจะได้เรียนสอนแล้วต้องจ่ายเงินถึงจะได้เรียน
ต้องจ่ายเงินถึงจะได้เรียน ใช่แต่เขาก็แอบให้ฟรีบางส่วนเพื่อเป็นน้ำจิ้มก่อน
อืม
แต่ของเราบอกว่าเราไม่ได้คิดเรื่องการสอนเป็นอาชีพเรารับจ้างทำเราเป็น
ครับ ครับ
production
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาสอนผมสอนจัดเต็ม
อืม
เราให้ฟรีได้
อย่างนี้ใช้ Facebook ใช่ไหม
ใช้ Facebook ใช้อะไรก็ได้ครับ YouTube ก็ได้ใช้เว็บไซต์ก็ได้ คือการหาเงินบนโซเชียลมีเดียคุณต้องดูก่อนว่าคู่แข่งคุณอ่ะเขามี business model มันหลากหลายมากปัจจุบันนะครับ
เราควรจะเริ่มต้น จากหลักการยังไงว่า เราจะเข้าไปอยู่แพลตฟอร์มไหนหรือเราจะใช้วิธีไหน
คือ คำครับ คำว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันต้องแปลว่าคุณอ่ะไม่ใช่มีของเราก็จะขายได้อย่างเดียวคุณต้องพยายามสร้าง follower ให้ได้
ไม่งั้นมันจะเรียกโซเชียลสังคมอ่าโอเค
ใช่ข้อดีของมันคือไม่งั้นถ้าคุณมีของเราจะขายเนี่ยคุณก็ไปซื้อโฆษณา Google Ad ก็ได้หรือไปขายใน Lazada Shopee ก็ได้
ครับ
แต่การที่เลือกใช้โซเชียลมีเดียแปลว่าคุณกำลังเข้าหาคนจำนวนมากๆสร้างผู้ติดตามสร้างแฟนคลับสร้างกลุ่มลูกค้าที่พร้อมจะซื้อคุณแปลว่า
อืม
คุณต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายก่อนตั้งแต่แรกว่าคุณกำลังจะสื่อสารกับ กลุ่มไหนกลุ่มคุณพ่อคุณแม่หรือกลุ่มผู้หญิง
อืม
กลุ่มผู้สูงอายุแล้วคุณก็สร้างคอนเทนต์ให้คนเหล่านั้นติดตามคุณปุ๊บ
อืม
ค่อยขายของเขาที่หลัง
ถ้าเป็นวิธีแรกอย่างที่คุณอำนวยพูดเมื่อกี้ผมสร้าง
ครับ
follower
ครับ
ผมต้องสร้างนานแค่ไหนผมถึงจะรู้ว่าผมจะขายได้หรือผมสร้างสร้างไปขายไปสร้างไปผมว่าเผลอๆคนมันจะออกไปหมดเพราะ
สร้างไปขายไปได้เพราะว่าบางครั้งการสร้าง follower บน Facebook เนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อการขายของตรงๆแต่สร้างเพื่อหา
อืม
audience ที่เป็นลูกค้าเราได้เช่นผมกำลังขายของผู้หญิงชิ้นหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าผมไปทำเพจผู้หญิงมาแต่เวลาผมขายผมไปขายอีกเพจหนึ่ง
อืม หมายความว่าไงไม่เข้าใจทำไมอ่ะ
เช่นผมเปิดเพจผู้หญิง ต้องรู้เรื่องเหล่านี้ใช่ไหมครับผมก็อธิบายเรื่อง
อ่าอ่า
woman woman woman
อ่า
เขียนแต่เรื่องบทความผู้หญิงไปดูแลเส้นผมดูแลตัวเองดูแลอาหารไป
ครับ
คนตามคือใครครับผู้หญิง
ถูกต้อง
แต่เวลาผมขายของผมเปิดเพจขายอีกอันนึงเช่นขายเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วผมเอาเพจเนี่ยยิงโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่ผมสร้างเป็น follower ไว้เพราะผมรู้แล้วว่าใครจะเป็นคนเป็นผู้หญิงที่สนใจ
อ๋อ ทำไมเราไม่เอาของไปขายในเพจที่เราสร้างไว้เลย
แบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าคนก็จะไม่ตามเพราะเราขายของ
อ๋อมันจะเป็นผลเสียมากกว่า
คือเราเอาทั้งคู่ไงครับเราจะเอา follower ด้วยคนติดตามด้วยแต่ช่วงแรกๆเราก็บอกว่าต้องขายของเหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
ไม่งั้นไม่มีเงิน
อ่าใช่
เราก็เปิดอีกเพจหนึ่งแล้วขายของตรงๆไปเลยแต่แทนที่จะซื้อโฆษณามั่วๆหาผู้หญิงแบบที่เราต้องการเราได้ follower กลุ่มนี้ไปแล้วอะว่าเขาอะสนใจเสื้อผ้านะเขาสนใจเรื่องสุขภาพนะเป็นผู้หญิงกลุ่มที่เราคัดมาแล้วว่าน่าจะประมาณนี้แหละก็อย่างนี้ก็ได้แต่พอ
อืม ครับ มันมีมันมีตัวเลขโทษมันมีตัวเลขชัดเจนไหมว่า Follower
เท่าไหร่
ถึงจะเริ่มมีผลต่อการซื้อของเราแล้วเออ
เท่าไหร่ก็ได้ จริงๆจริงๆเท่าไหร่ก็ได้ครับพอคือแบบว่ามัน
หรอ มันกว้างไปอ่ะ
จริงๆเท่าไหร่ก็ได้จริงๆครับ
จริงเหรอ
พอมีคน inbox สัก
100 200ก็พออย่างเงี้ยเหรออ่ะพูดกันแบบ
ก็ ถ้ามี engagement 100 200ก็ใช้ได้แล้วครับเรา Facebook เขามีฟังก์ชันการทำ lookalike ได้ เช่นสมมติผมมีเพจอยู่มีคนตาม 1,000 คน
อืม
มีคนคุยกับผมในเนี้ยประมาณ1,000คนผมสามารถเอา1,000คนนี้ไปทำ lookalike
lookalike คือทำอะไรครับ
lookalike คือให้ Facebook ช่วยหากลุ่มคนที่ character คล้ายๆคนกลุ่มนี้ให้ผมหน่อย
อ๋อ lookalike คือคล้ายๆกันอ๋อ
คล้ายๆกัน Facebook ก็จะไปหามาให้หรือว่าผมเปิดเพจนี้แล้วผมทำกิจกรรมบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้คนที่ตาม
เออ Facebook เก่งเว้ย
follow ผมอยู่เป็นผู้หญิงเนี่ย inbox มาคุยกับผม
เออ
inbox มาเล่นเกมมารับรางวัลฟรีรับอะไรฟรีปุ๊บ
เออ
แล้วผมก็บอกว่าโอเคได้ inbox มา100 100รายชื่อ
ก็ไปให้ Facebook ทำ lookalike
ใช่
อ๋อ
คนที่เคย inbox รายการนี้มา
<laughs> หลอกล่อให้เขามาก่อนเนี่ย
ก็ได้แล้วใช่ครับทีนี้เมื่อกี้พี่เอบอกว่านอกจากนี้มีอะไรไหมมีก็คือการที่ทำมี
เออ
follower ไปแล้วเนี่ยมันนอกจากขายของได้มีความน่าเชื่อถืออยากจะผลิตอะไรขึ้นมาก็ขายได้นำของเข้ามารีวิวก็ขายได้
อ๋อ
รับจ้างรีวิวก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ทำพวก affiliate ก็ได้คือไปเอาสินค้าจาก Lazada หรือ Shopee มาแปะไว้ในเพจแล้วมีคนคลิกไปเราได้ค่าคอมมิชชั่น แล้วก็เป็น
อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าเราก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าแล้วเป็นนายหน้าออนไลน์ไปเลยก็ได้เพียงแต่ว่าพอเรา
อืมเหมือนฝากขายถ้าเป็นออฟไลน์ก็เรียกว่าฝากขายมีหน้าร้านแล้วเอาของมาฝากขาย
เหมือนฝากขาย ใช่ใช่ อันนี้ก็แค่เอาลิงก์มาแปะเฉยๆก็ได้
อ๋อเราได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขาย
ใช่เวลามีคนคลิกไปซื้อสินค้า
อ๋อภาษาออฟไลน์ก็เรียก consignment ใช่ไหม
ประมาณนั้นออนไลน์ก็จะเป็น affiliate
โอ้โหเออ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 
จะเป็นบางคนก็เป็น dropship ไป
อ่าอันนี้ได้อีกวิธีหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงซึ่งก็นิยมทำกันด้วยเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนเหมือนแบบเรามีคนตามเรื่องเสื้อผ้าเรื่อง
ครับ
gadget ไอทีเราก็ไปเอาลิงก์ของ Banana IT มั่ง Advice มาแปะบ้าง
อืม
มีคนคลิกไปซื้อได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรแบบนี้
อืมอืม
ก็จะเป็นสิ่งที่ต่างประเทศทำกันมานานแล้วเพราะว่าเขาจะเน้นสร้างฐานลูกค้าเอาไว้เก็บรายชื่อเอาไว้เวลามีโปรโมชั่นมาแล้วก็ส่งไปหาคนกลุ่มนี้เขาสนใจเขาก็กลับไปซื้อได้ถ้าเราเปลี่ยนความเชี่ยวชาญเปลี่ยนความชอบของเราเป็นคอนเทนต์
อืมอืม อืม อืม ครับ
เราสร้างผู้ติดตามได้มันก็จะเกิดเป็นรายได้มา
และอย่างที่เราเพจของเรา The Signature Thailand เนี่ย
ครับ
เมนหลักเลยเนี่ยก็คือผู้มีอุปการะคุณของเรา
ครับ
มาเป็นสปอนเซอร์เราเราอาจจะมีโลโก้มีแบนเนอร์มีอะไรของเขาบ้างนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่
ที่สามารถจะได้เงินมาสนับสนุนในการทำเพจถูกไหม
ใช่ครับใช่หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือได้ค่าโฆษณาโดยตรงจากทั้ง
อืม
Facebook ทั้ง Google ถ้าเกิดเราทำถึงเกณฑ์ของเขาเช่นต้องมี follower เท่านี้ต้องมีคลิปวิดีโอจำนวนคนดูเท่านี้เท่านี้
เขามีอย่างนั้นด้วย
มีเกณฑ์บอกอยู่ไม่ใช่ใครก็เปิดช่อง YouTube แล้วได้เงินเลยต้องผ่านเกณฑ์ของเขาก่อนซึ่งเกณฑ์ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม เออ เออเออ
ทาง Facebook ก็มีเหมือนกันแล้วต้องมีเกณฑ์เท่านี้คนดูวิดีโอเท่านี้แล้วหลังจากนั้นไปลงอะไรไปจะมีคนดูปุ๊บสปอนเซอร์เข้าเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินค่านายหน้าด้วยอย่างเช่นพี่เอถามผมว่าที่
อืม
YouTube เนี่ย
เออว่าจะถามเนี่ย
1,000 วิวมาได้กี่บาท
เออผมเห็นเขาบอก100 ล้านวิว
จะได้เงินกี่บาท
10 ล้านวิว 200 ล้านวิว
อืม
แล้วได้เงินกันเยอะจนเนี่ยมีข่าวว่าทะเลาะกันไม่ให้ตามที่สัญญากันเอาไว้อะไรเงี้ยมันจริงเท็จยังไงผมไม่แน่ใจ
ทะเลาะกัน ครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า YouTube ทำคนทำเป็นยูทูบเบอร์ได้เงินจากอะไรได้เงินจากส่วนแบ่งโฆษณาที่มีสปอนเซอร์มาซื้อโฆษณากับ
ครับ อืม
YouTube อีกทีหนึ่ง
อืม
แล้ว YouTube แบ่งส่วนแบ่งให้กับคนผลิตคอนเทนต์นะครับทีนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าการซื้อโฆษณาใน
อืม
YouTube มันเป็นการระบบ ประมูลราคากัน
อืม
bid auto bid กันก็คือใครให้เยอะก็มีโอกาสได้โฆษณาขึ้นก่อน
สมมติผมเป็นเจ้าของสินค้าผมต้องเอาเงินไป ผมต้องเขาเรียกว่าเปิดราคาให้
ไปตั้ง เปิดราคามันจะเป็นการตั้งค่าได้ว่าเราจะซื้อโฆษณาอันเนี้ยกี่บาทค่าเรายอมจ่ายคลิกหนึ่งหรือวิวหนึ่งกี่บาทถ้ามีคู่แข่งให้เยอะกว่าเขาก็ขึ้นมากกว่าเราเราก็ขึ้นช้ากว่าเขา
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อ
ทีนี้เนี่ย
แสดงว่าราคาไม่มี rate ตายตัวสิ
ไม่มี rate ตายตัวแล้วอีกส่วนหนึงก็คือประเภทของคอนเทนต์ด้วยบางคอนเทนต์คนดูเยอะ
ครับ
สปอนเซอร์ก็รู้สึกว่าเช่นสมมุติจะขายน้ำยาซักเสื้อ
อืม
เขาก็ต้องไปหากลุ่มวิดีโอที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เขาถึงจะไปซื้อโฆษณากับวิดีโอพวกนี้แต่ถ้าเกิดทำวิดีโอติวสอบ
อืม
มีแต่นักเรียนเรียนเลย
แม้จะมีคนดูเยอะแค่ไหนก็ตาม
แต่สปอนเซอร์เขามองว่านี่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเขาเขาก็ไม่มาซื้อโฆษณาเขาก็เลือกได้ว่าโฆษณาเขาจะเอาไปโฆษณาของผมผมจะไปลงในวิดีโอหมวดไหนช่องไหนอย่างเงี้ยเราเลือกได้
อ๋อ เข้าใจละ เพราะฉะนั้นไม่ได้จำเป็นว่ายอดวิวเยอะจะได้โฆษณาเยอะหลายคนอาจจะเห็นว่าทำไมโฆษณาไม่มีแต่ยอดวิวเต็มเลย
ต้องไปนับไอ้นี่ครับถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์เราจะรู้หลังบ้านเราจะมียูทูบเบอร์ YouTube Studio เราจะรู้ว่า โฆษณาของเราอ่ะยอดวิวไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
ไอ้วิดีโอเรายอดวิวไม่สำคัญสำคัญตรงยอดโฆษณายอดวิวโฆษณาว่ามันขึ้นกี่ครั้ง
ครับ อ๋อมันดูได้
ดูได้ว่าโฆษณา
อ๋อ
ในช่องของเราขึ้นไปกี่รอบกี่รอบกี่รอบ
อ่า อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะทำ YouTube คนก็ชอบเปิดช่อง YouTube อะเนาะ
ครับ
channel นู้น channel นี้ทำให้คนมาดูเยอะๆมันพอคนดูเยอะโฆษณามันก็จะเยอะ
ครับ ใช่
เราก็จะได้เงิน
ครับ
ด้วย rate ที่เป็นการประมูลอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้
เป็นตามเป็นกระบวนการอัลกอริทึมของเขาคิดมา
แล้วถ้าสินค้ามันตรงกับกลุ่มของเนื้อหาใน YouTube ที่เป็น
ครับ
target เดียวกัน
ก็มีโอกาสได้โฆษณาเยอะ
มัน ก็ได้โฆษณาเยอะ
ครับ
ทำยังไงให้มันวิวเยอะ
ก็คอนเทนต์ต้องดีๆแล้วก็มันไม่ใช่แค่มีแค่ YouTube มันเดียวมันต้องมีสื่ออื่นๆในมือด้วยซึ่งช่วยผลักดันกันไปผลักดันกันมา
ๆอ๋อ
แล้วก็ต้องรู้จักกับพวกการทำแบบ keyword research รู้ว่า keyword ไหนที่คนจะค้นหาเยอะจะเขียน description ยังไงในวิดีโอของเราบทความประกอบไหม
อ๋อ อ๋อมันมีเทคนิค
มันมีทำลิงก์กลับมามี
วิธี
SEO เหมือนกันว่าทำยังไงให้ YouTube เราคนค้นหาเจอ
อืม
ถ้าวิดีโอดีแต่คนค้นหาไม่เจอ
อืม
ก็ไม่มีคนดู
อื
นะครับนอกจากทำวิดีโอดีเสร็จปุ๊บต้องมีคนดูด้วยแล้วก็ต้องมีคนช่วยรีวิวช่วยแชร์ต่ออีกวิธีหนึ่งที่จะทำเงินได้ก็คือ
ม อืม
บางคนทำช่องแบบไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีขาวทำแบบเอาเพลงติดลิขสิทธิ์บ้างวิดีโอ ก๊อปบ้างแต่พอมี follower เยอะ
เหรอ คนจะดูเยอะเหรอ
พอมี follower เยอะเขาไม่หวังค่าโฆษณาจาก YouTube เลยแต่เขาหวังว่าจะมีคนมาจ้างเขารีวิวสินค้า
อ่า อ๋อเพราะเขาทำตรงนั้นแล้วมัน success
แล้วมีคนตามเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าการเข้าถึงคนใน YouTube มันดีกว่าที่ Facebook ถ้าเรามีคนตามแสนสองแสนเนี่ยเวลาโพสอะไรไปมันมีคนเห็นเยอะกว่าที่
เออเออใช่ใช่ใช่ อ๋อ
Facebook เยอะ
อ๋อ
คนก็เลยมีช่อง หาช่องโหว่ว่าเออฉันไม่เอาค่าโฆษณาจากเฟซไม่เอาค่าโฆษณาจาก YouTube ก็ได้เดี๋ยวฉันสร้างคนตามเยอะแล้วไปหาสปอนเซอร์เอง
อ๋อแล้วสปอนเซอร์ก็จะให้รีวิวสินค้าเพราะเขามีคนดูเยอะ
ใช่
คนก็มาตามเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็ใช้วิธีนี้ได้คนไทยส่วนใหญ่ใช้วิธีนี้เยอะเพราะว่าเราใช้ละเมิดลิขสิทธิ์ค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อ เออเออเออ พูดจริงๆเอาท้ายที่สุดก็คือช่องทางในการหารายได้เนี่ยดูหลากหลาย
ดูหลากหลายมากครับ
ขายทันทีก็ได้
ได้ครับ
คุณจะสร้าง follower เยอะๆแล้วคุณสามารถจะเอาสินค้าที่คุณสร้างอีกเพจหนึ่งไปแปะเพื่อขายให้ดูเนียนก็ได้
ระยะยาวก็ได้ ได้ครับ
หรือคุณจะสร้าง follower เยอะๆ แล้วคุณจะได้ค่าโฆษณา
ครับ
จากการวิวเยอะๆก็ได้
ก็ได้
อันนี้ได้ทั้ง Facebook ได้ทั้ง
ครับ
YouTube
ถ้าเขียนเป็นหนังสือก็น่าจะบอกได้ว่ามีเป็นร้อยวิธีหาเงินบนโลกออนไลน์ก็ยังเขียนได้เลยครับ
เออนะเอาว่าเป็น guideline
ครับ
เป็นตัวอย่างเบื้องต้น ทุกคนมีวิธีหาเงินและหารายได้ แต่ว่าจะเข้าถึงกลุ่ม target เป้าหมาย ตรงหรือไม่ตรงยังไงขึ้นอยู่กับที่คุณชัดเจนแค่ไหน
จริงๆมันก็มีหลักการครับไว้มีโอกาสต่อๆไปเราก็จะมาเจาะลึกเรื่องตรงนี้กันว่าวิธีการเลือกสินค้าสำหรับ
กับสินค้าคุณ เออดีดี โอ้ดีเลย
คนประเภทต่างๆอันนี้อาจจะเหมาะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็เห็นคนหาเงินกันเยอะแยะมากมาย
ครับ
ในโซเชียลมีเดียหลายคนก็อิจฉาทำบ้างทำเท่าไหร่ทำไมไม่รวยเจ้าเขาสักที อันนี้ก็เป็นคำถามวันนี้เราหาคำตอบกันประมาณหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณอำนวยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ ใครที่ติดตามคลิปนะครับของ The Signature Thailand ในช่วงการตลาดหรือ Marketing 360 องศา ถ้าชอบก็กดใช่ ถ้าไลค์ก็กดแชร์ แล้วเราจะได้มีกำลังใจแล้วก็ทำรายการดีๆ และมีประโยชน์กันต่อไปครับ
ทราบไหมคะว่า ผักผลไม้ที่ล้างไม่สะอาดอาจมีเชื้อโรค ไข่พยาธิและสารเคมีตกค้าง นี่ค่ะ มาดามตวงใช้ King Stella w e t c a น้ำยาล้างผักและผลไม้สกัดจากข้าวโพดจึงไม่เป็นอันตราย แต่ช่วยกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ไข่พยาธิและสารเคมีตกค้าง King Stella w e t c a ยังมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ทำให้ผักผลไม้คงความสดกรอบได้นาน ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรักล้างผักและผลไม้ด้วย King Stella w e t c a อย่างมาดามตวงสิคะ